อ่าครับ ก็วันนี้จะมา แนะนำของสายเวทนะว่าควรใส่ยังไงแล้วก็อัพ stat ยังไงนะอ่ะ สายเวทที่ผมเล่นนะ ก็อัพ stat ประมาณนี้ครับเนี่ย ตามนี้เลยนะ แล้วก็ของที่ใช้ก็จะมี อืมนี่นะ Hard Foot แล้วก็รองเท้าไอ้ Wild Boot นะ แล้วก็ Holy Cross นะ อ่า Hard Foot นี่ได้จากการเก็บกล่องนะ แล้วก็ Holy Cross นี่ได้จากการซื้อจาก Black Market ส่วนรองเท้าก็ได้จากการซื้อ Black Market เหมือนกัน อ่า แล้วก็ skill active นะผมใช้ นี่ Insanity Potion นะ แล้วก็ อะไรเนี่ย บัตร to Mana Scroll นะ แล้วก็ Soul Drain นะ นี่ นี่นะ นี่ บิวก็ประมาณนี้นะ ถ้าสำหรับคนไม่มีไอ้พวกของที่ผมใช้นี่นะ ก็ใช้ประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่นะ ของง่ายๆนะ นี่นะ power นี่ก็ได้ แล้วก็ใช้ตรงนี้ แล้วก็ขอหมวกมาเวทอันหนึ่ง อืม อันนี้ก็ได้ครับ ดูหน้านี่นะ หมวกมา เมจิกยี่สิบห้านะ อืม แล้วก็ Shadow Foot เนี่ย ใส่อย่างนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้ อืม ได้เหมือนกัน ก็ไปประยุกต์ใช้แล้วกันเนาะ ส่วนตัวก็ จะใช้แบบนี้นะ ง่ายๆนะ สายเมจใช้ได้ทุกสายเลยครับนะ ใช้ได้กับทุกสายที่มันเป็นเวทนะ เท้า แล้วก็ นี่นะ เนี่ย วิธีการเล่นก็ เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะ ว่าเล่นยังไง ชึบ ผมบอกอะไรดี อืม ผมไปสู้ Challenger แล้วกันเนาะ ไป สายนี้เล่นคร่าวๆคือเน้นกด skill หนึ่งนะ เนี่ย อืม แค่นั้นแหละ แล้วก็ buff ยานะ แล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆนะ คือมันจะตายเร็วมากบอสอะใครไม่มียาก็ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยาเท่านั้น ชุบ นี่นะ ไอ้คุณสมบัติของ Holy Cross เนี่ยเวลาเราเก็บ orb โจมตีใช่ไหมเราจะได้ mana คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะนะเดี๋ยวดูผมมี สองพันหกร้อย นะ เดี๋ยวดูเวลาผมเก็บ orb จะได้เท่าไหร่นะ มีศูนย์แล้วตอนนี้เวลาเก็บ orb หนึ่งอันปุ๊บ หกร้อยห้าสิบนะได้เยอะ นี่ นี่เลย แป๊บเดียว นี่นะพอเราจะสู้ปุ๊บถ้าเรากด buff ยา จากนั้นก็กด skill หนึ่งนี่ นะ damage กด skill ปุ้มเข้าห้าพัน โป้งห้าพันนะ สายเวท ประมาณนี้ นี่ นี่ห้าพัน แป๊บเดียวบอสตายเนี่ยเห็นปะ เร็วไหมเร็วนะนี่ สายเวท อ่าแล้วแบบไม่ลองไม่แบบลองไม่ buff ยาดูนะว่ามันจะโหดไหมนะ แบบไม่ buff ยานะ นี่นะ แบบไม่มียา buff เลยนะเนี่ยปุ้งทำอะไร damage แปดพันห้านะ ยิ่งใช้ mana เยอะมันก็ยิ่งแรงอ่ะ เราก็เก็บ mana ไปเยอะๆเนี่ย เก็บไป ปุ๊บพอเรามีสักสองพันหกกดปั้งแปดพัน ดูแรงว่ะ ชุบ นี่นะแล้วก็กดใช้ปุ้งนี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็โอ้ยโอ้ยตายปะน่ะ นี่นะก็เล่นประมาณนี้แหละสายเวทบิวนะ เล่นง่ายๆเล่นได้เล่นได้ทุกสายเลยนะสายเวทอะ จะเป็นอาวุธ mage หรือลูน่าเนี่ยนะ หรือ spellbook นะก็เล่นได้ โอ้ย เก็บไม่โดน โอ้ โอ้ my god ภาษาไทยอีกแล้ว จม นี่นะ นี่ เด็กไปก่อนนะอ่ะ <coughs> นะเดี๋ยวก็สู้ประมาณนี้ หน่อย ถ้าใครอยากลองของแบบอื่นก็ได้นะแต่นี่แบบ นี่เลย ตีได้ชิวๆนะแต่ต้องหลบดีๆนะ งั้นอาจตายได้ ไม่ผมใช้ skill สองไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนเลือดเป็น mana งง แล้วเดี๋ยวเหลือสามหมื่นแล้วนะจากเลือดเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย โอ้เร็วไหม เอาค้าง เอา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  warp เซิร์ฟปิ้งเหรอ นี่นะ ก็มีประมาณนี้นะอ่าสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ